ภาษาไทภูคัง ลาวครั่ง ลาวก่อหลา ไทเลย ไทหล่ม นะ มื้อนี้ขอเสนอคำว่าอย่างนี้ครับ ม้าง นะ คำว่าม้าง ม้างก็คือการฮื้อออกนะ การดึงออก ม้าง แต่ถ้าเมี้ยนก็คือเก็บนะครับ ม้างแล้วก็เมี้ยน ม้างก็คือการฮื้อออกนะครับ การปลดออกนะครับ การเมี้ยนก็คือการเก็บนะครับ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะ ซึ่งเสนอไปแล้วคำก่อนหน้านี้นะครับ คำว่าม้าง นั่นก็คือคำว่ารื้อออกนั่นเอง อย่างเช่นการรื้อเต็นท์นะครับ หรือการรื้อมุ้งออกนะครับ นั่นก็คือการ เอ่อ รื้อนั่นเองนะครับ